เต็ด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 อะเต็ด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 อยู่กับแม่สองคนเด้อพอเพิ่นจะไปใช้หูไปว่าไปขึ้นบักพร้าวให้ สาวแป่งพี่น้องสบายดีจ้า เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุค น น้องเมฆเฮาก็อยู่กับไอ้แม่ <laughs> หากก็ตื่นนอนได้พี่น้องเลย อาบน้ำมาแล้วล่ะพ่อเพิ่นได้อาบน้ำให้ น้ำแล้วก็เอานอนแล้วก็ไปแล้ว นอนเฮิงเติบ ก็จังได้มาถ่ายเพิ่น น้องเมฆ เอื้อยเพิ่นก็ไปโรงเรียน เช้านี่ก็เมียนเฮือน พ่อเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าว เพิ่นก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปแหน่อยู่ได้พี่น้องเปลี่ยนไปอยู่ อาจูอาจู จู เพิ่นมักลิ้นได้หม่องกระจกอันนี้ฮะ มักเล่นกระจก อาจะ อาจะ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 ลูกไผว่าเป็นตาสั่งแท้เนาะ อ่ะ ฮะ บักหลาลูกชายไผว่าเป็นตาสั่งแท้เนาะ ได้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  มาได้ใช้ใช้ยางมึงดูหาลูกยางเก้าโชว์ป้าลุงมึงดู โชว์ป้าลุงก่อน ยางมึงดู ยางโยบมาโยบหนึ่งแล้วก็ล่มซ้ำพี่น้องเอ้ยถ่ายน้ำบ่ทัน กำลังเริ่มอยากจะก้าวขาแต่ว่ามันยังบ่แข็งยังบ่แข็งแรงเนาะ อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะอันน่ะอันน่ะ เมื่อวานเด็กน้อยลินก็เลยทำความสะอาดเฮือน มาพี่ลูกมา มาพี่มา มามา มาอย่างมาหาแม่มา มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วก้าวขาขึ้นเร็ว วนยังวนแต่กับกระจก กับแหวน อืม อึ๊บ ก้าวขึ้นโชว์สก่อน ไอ้ยกยกหนึ่งหนึ่งสี่ยกแล้วพี่น้องอ้าวยกจ้อย เอายกเอาไหมเอาไหม เอาไหมลูกหละ อ่าเร็วเร็วเร็วเอาใหม่เร็วเร็ว ไปไวลูกไว ทั้งเร็วทั้งไวเนาะพี่น้อง เร็วกับทางไทยเอิ้นไวกับทางลาวเอิ้น หันมาพี่ลูก หันมาพี่มา เมฆเอ้ย เอาอันนี้มาติดใส่ละไข่แน่บ่มีคนตำปานใดแผ่นอันนี้ แต่ก่อนบ่มีแผ่นอันนี้มีแต่คนตำก่อนเบิ่งเบิ่งดีกว่าเฮ็ดเบิ่งดีกว่า
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb.
เออโอ้โอ้โอ้ เออเออ เออ
Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went,
ยืนกว่าเฮ้ย ลุกขึ้น
Mary went,
ลุกขึ้น
Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
คาน อ้อมเบิดเลยเฮือน จะบ่ให้ลงหลุมพุ่น
It followed her to school one day, school one day, school one day.
แต่ว่าทาง หลุมทางนี้ก็ ต้องได้ทูแล้วพี่น้อง
It followed her to school one day, which was against the rules.
บางทีเพิ่นก็อยากออกมา คานอยู่นอก
It made the children laugh and play, laugh and play,
ขันไว้
laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school.
ขันมาหน่อย ไว้ ขันมาหน่อยไว้นี่นะ คนน้อยนี่นะ แม่เอ้ย ตู้พอเพิ่นอันหนึ่งของแก้วป้า ป้า บ้า ป้าป้ายืนแม่ เฮียนย่างแม่ มีแต่ให้แม่อุ้มเฮียนย่างแม่ลูก เพิ่นก็จับลาวอันนี้แหละนี่ไต่ไปไต่มา อู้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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ตกแตก อืม เอิ้นได้แม่เอิ้นเพาะได้แม่ เพาะจะไปใช้แล้วเอิ้นได้แม่ นำนำแม่นำแม่ อะนำนำนำ อะนำนำนำของเล่นเพิ่นบ่ได้เก็บใส่กระตาเบิดแล้วพี่น้อง หกแฮงโอ้คันโอ้คันมาไวขนาด เอานำมาเลยแม่เอา เอา เบิ่งเฮ็ดหยังอะนะ <laughs> เอา ฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดอีแม่แดง หวานแท้ ยิ้มหวานแท้เลย อันยิ้มหวานแท้นี่ ฮะ เมื่อไหร่ยิ้มหวานแท้ นอนอีกแล้วบ่ หากระตื่นสิอยากนอนอีกแล้วบ่ ฮะ นอนอีกแล้วบ่นี่ฮะฮะ บ่คำหู คำหู คำหู เอาเอาเอา เห็นพ่อเพิ่น เห็นพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วพุ่น เฮ้ยพ่อมาแล้วได้มาข้าวมานำพุ่นพ่อได้มาข้าวมานำ โอ้ โอ้มันลึกกึยมันลึกกึยเพียง โอ้เพียง โอ้เพียงเพียง พุ่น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 เห็นพ่อพุ่นพี่น้อง
เอาบ่
อืม พ่อเพิ่นได้มะพร้าวมาต้อน
มาแก่แล้วพี่น้องเนี่ย ได้มีแต่อ่อนๆมาแก่มีอยู่สี่
เบิ่งข่อยไปเอาผ้ามาให้ เอา ให้พ่อพาให้กินลูก เมฆเอ้ย เมฆเอ้ย ให้พ่อพาให้กินข่อยเอามาแล้วได้ผ้านะ อ่า <laughs> สิเห็นกินในนั้นเลยบ่
มาให้มา เดี๋ยวเรา
ได้แล้ว
มามา มาลูกมาอ่า หากินหากิน
เอานี่
อย่างนี้นี่ก็ได้
มันสิเปื้อนนะข่อยถูคักแน่ได้เนี่ยได้
บ่บ่เปื้อนหรอกสิเจ็บหรอก
ข่อยถูเลยได้พื้นนี่เฮ้ยเจ้าจะถือเกิบขึ้นไหม มันสิเสียมีดนะ
บ่บ่เสีย ก็ปลดซอยเนี่ย ยังไปคุมครับ ยังอ่อนอยู่พี่น้องมาอยู่
เมฆเมฆ
เคยมาถ่ายนะ
มะพร้าวอ่อน
อืม
บ่แก่ซ้ำ เอาหลอดมาเสียบแล้วก็กิน โอ้ยอ่อนโพด
ดูมีนเขาเข่าเกินบ่ โอ้มีนเขาเข่าเกินพี่น้อง โอเคเนาะ เป็นบ่เมฆ มีดหัวเข่าเนาะ
<laughs> ฮะ มันคือเป็นสีบัวเนี่ยนี่เฮ้ย
ข้าวน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นซะบ่
อืม
มันก็เป็นสีบัวบัด ลูกชายเพิ่นก็แย่ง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 อยู่
อยากมั่มเนี่ยบ่อ้าวเฮ้ย เห็นจะได้ปะเนี่ย
เจาะแล้วก็เอาจอกมาใส่เลย
เจาะแล้วทอเจาะมาใส่เนาะ
โอ้ยอ่อนโพดเนาะ
เอาน้ำตาลใส่บ่
ซีมดูหวานอยู่บ่ เอานะเอาจอกมาใส่ไป
แต่อ้นเพิ่นก็ยกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเอา <laughs> เด็กน้อยกินได้บ่
ได้ กินมาลูกมึงแม่ไปเอาจอก
เฮ้ยบ่ใส่น้ำตาลบ่เฮ้ย
เออเออแม่สิให้กินมึงแม่ไปเอาจอกก่อน เออแม่แม่แม่
อยากแล้วพี่น้องอยากให้เราอดใจบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า <laughs> อดใจบ่ไหวแล้วเสร็จโลดเสร็จโลดบัดนี้
อ่าจะกินอยู่ดอกได้กินอยู่ดอกนี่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 ได้กินแล้วนี่ เย็นเย็น อันนี้
มะพร้าวสดเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
เมื่อยเมื่อยขึ้นไปพี่น้องเอ้ย เกือบสมัวถอดใจ
เป็นอะไร แซ่บบ่ เอา แซ่บเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนจ้า มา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 ลา เอฟ ซี ปลาลุงมาในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง